นะคะ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้ เวลาคั่วเนี่ย มันจะระเบิดค่ะ แล้วเวลาแกะก็แกะแกะ เกาลัดถุงละ ห้าพัน วอนค่ะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยนะคะ ก็ราวๆหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เหลืออีกนิดเดียวคุณต้นนี้ อีกนิดเดียวอีเลียเนี่ย มีแค่นิดเดียว สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
อ่ะ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับช่องสะใภ้เกาหลี by Korea นะคะ ทุกคนคะ วันนี้ซอก็จะพาทุกคนมาเก็บเกาลัดเหมือนกับทุกๆปีอีกแล้วนะคะ ตอนนี้พวกเราอยู่กันข้างบนหลังคาร้านอาหารนะคะ ทุกคน ต้นเกาลัดมันใหญ่มากๆเลยนะคะ ครึ่งหนึ่งอยู่ข้างนอกอีกครึ่งหนึ่งนะคะ อยู่บนหลังคาค่ะ เราจะมาฟาดกันมาเก็บเกาลัดสวยๆ อร่อยๆ ไปขายกันค่ะทุกคน เต็มพื้นเยอะเลยค่ะ สวยสวย สีมันสวยมากเลย อืม สวยมากเลย ได้ยินเพลงไหมคะ โอ้โห ทุกคนคะ ยายากันยุงบ้านเกาหลีนะคะ บ้านเกาหลีนะคะ ที่ประเทศเกาหลีนะทุกคน คนเกาหลีเขาก็จะฉีดเลยนะคะ ฉีดพ่นตามตัวเลยค่ะ บ้านอุ้ม บ้านเขานี่จะฉีดใส่ตัวเลยค่ะ เมื่อกี้ซอพาทุกคนไป ไปแอบดูแม่ย่านะคะ เมื่อกี้แม่ย่ามีสวดมนต์ค่ะแม่ย่านับถือศาสนาคริสต์นะคะ คริสเตียน แล้วก็ทุกเดือนนะคะ ก็จะมีแบบกลุ่มที่เป็นกลุ่มคริสเตียนด้วยกันนะคะ มาหาแม่ย่าที่บ้านค่ะ แล้วก็จะมานั่งสวดมนต์กันอยู่ในห้องอาหารนะคะ มาทุกเดือนเลยค่ะทุกคน ฮันดันฮันบอนมาจ้าอยู่บอก หนึ่งเดือนหนึ่งครั้ง แล้วเสียงสวดมนต์ก็ฟังแล้วแบบ เหมือนจะหลับอะค่ะทุกคนคือแบบเพราะนะคะ ฟังละมวน นี่ก็มาเก็บกันค่ะทุกคนมามาค่ะทุกคนมาช่วยกันเก็บลูกเกาลัดนะคะ เอฟ ซี ถามว่าส่งที่เมืองไทยไหมถามทุกปีเลยซอก็จะตอบทุกปีนะคะ ว่าไม่ได้ส่งค่ะ เพราะว่าขายที่เกาหลีก็หมดแล้วนะคะ มันมีไม่เยอะนะคะ มีปลูกไว้แค่สามต้นเองใช่สามต้นใหญ่ๆ แม่ย่าก็ปลูกไว้ไหว้พระ ไว้ไหว้พระไว้ทำบุญแล้วก็ไว้แจกเพื่อนบ้านค่ะ ในช่วงเทศกาลชูช็อกที่แบบไปแจกของขวัญกันนะคะ
ใหญ่
พอแจกเสร็จเราเหลือจากนั้นก็ แบ่งขายค่ะ ให้ซอไปขาย ขายก็ไม่พอนะทุกคนลูกค้าเยอะมากเลยค่ะ ลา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  ลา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  왜? 노래 안 추워? 하?
พูดเฉยๆพูดแรง
이것도 안 좋아요. 대박.
양념하네, 양념.
우와, 이거 엄청 좋네.
양념.
아이고, 이거 뭐야.
ทุกคนคะ เดี๋ยวเรามาให้ทุกคนดูว่าความใหญ่มันใหญ่ประมาณไหนนะคะ นี่ก็คือเกาลัดนะคะ และนี่ไฟแช็ก <laughs> เอามา เอามาจากชิมันเนี่ย นี่ก็คือเหรียญบาทนะคะ เหรียญห้าค่ะ อยากเอาอยากเอาเหรียญสิบมาให้ดูนะ แต่ว่าหาเหรียญสิบไม่เจอ หนู นี่ค่ะทุกคน ความใหญ่นะคะ นี่คือเหรียญห้า และนี่คือเหรียญบาท และนี่คือ คือไฟแช็กนะคะ อ่ะเพราะว่าถ้าทุกคนไม่มีเหรียญไม่มีไฟแช็กทุกคนก็จะกะไม่ออกใช่ไหม แต่พอมันมีแล้วเห็นไหม ทุกคนมันใหญ่มากเลยนะ นี่แล้วดูไฟแช็กกับลูกเกาลัดเห็นไหม นี่ค่ะ ถ้ามีเหรียญสิบก็มันก็จะใหญ่กว่าเหรียญสิบหน่อยนะคะทุกคน
이거 봐. 진짜 이 거만 하네.
นี่ค่ะเออ
이거 봐. 이거만 해.
โอ้อันนี้ใหญ่มากเลยนะคะ เม็ดนี้ใหญ่มากเลยทุกคนดูดิ คือแบบใหญ่อะเม็ดเนี้ย
이거 봐.
เอออันนี้ก็ใหญ่
다, 에.
ค่ะ ทุกคนซื้อเกาลัดแถมเงินบาทนะคะ หายไปไหนแล้ว
하지만 니 나의 찔끔 찔끔.
นี่นะคะอืมค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เม็ดเล็กสุด อันนี้ก็เม็ดใหญ่สุดค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ทุกคน อ่ะ ตอนนี้เราก็จะมาตักใส่ถุงนะคะทำเป็นถุงละหนึ่งกิโลค่ะ เดี๋ยวซอจะพาทุกคนเอาลูกเกาลัดนะคะ ไปคั่วนะคะ เราก็จะต้องตัดตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้มันจะมีก้นเกาลัดนะ เอามีดนะคะ ใส่ถุงมือหน่อยก็ดีค่ะ นี่ค่ะ เจาะตรงนี้ค่ะ แล้วก็ค่ะ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้ เวลาคั่วเนี่ย มันจะระเบิดค่ะ แล้วเวลาแกะก็แกะแกะกินยากนะคะ นี่ค่ะทำแบบนี้ ตรงนี้จะเป็นจุดที่อ่อนที่สุดนะคะ ตรงนี้จะเหนียวและแข็งค่ะ ถ้าใครอยากจะผ่าตรงนี้ก็ได้เหมือนกันเนี่ย ด้านข้างเนี่ยก็ได้เหมือนกัน ตรงเนี้ย หรือถ้าใครอยากจะผ่าง่ายๆก็เอาไปแช่น้ำก่อนนะคะ เอาเกาลัดไปแช่น้ำก่อนสักยี่สิบนาทีสามสิบนาทีค่ะ แล้วพอเวลาเอามีดมากรีดแบบนี้มันก็จะนิ่มขึ้นนะคะ รำคาญผม
짱, 짱, 짱.
สำหรับใครที่ซื้อเกาลัดไปแต่ว่าทำกินไม่เป็น เดี๋ยวซอจะพาทำกินนะคะ ตั้งกระทะค่ะ แล้วเราก็เทลูกเกาลัดลงไปนะคะ แล้วเราก็คั่วคั่วค่ะ หลังจากนี้นะคะ ก็ใช้ฝานะคะ ฝาหม้อมาปิดอบไว้สักประมาณ สิบ นาที สิบห้า นาที แล้วเราก็มาเปิดฝาหม้อออก แล้วก็กลับลูกเกาลัดนะคะ กลับไปกลับมา แล้วก็ใช้ฝาหม้อปิดไว้ แล้วก็อบไว้อีกรอบนึงค่ะ ทำแบบนี้นะคะ วนไปอยู่เรื่อยๆ จนกว่าเกาลัดของเรานะคะ จะสุกค่ะ แนะนำว่าอย่าใช้ไฟแรงนะคะ ไม่นั้นลูกเกาลัดจะไหม้ก่อนสุกค่ะ แม่ย่าก็คอยเหลียวเบิ่งตลอดค่ะ สิได้กินนำบ่น้อเกาลัดขั่วนี่น้อ ซอจะบอกทุกคนว่าซอเพิ่งทำครั้งแรกเลยนะคะ ปกติแม่ย่าจะเป็นคนทำให้กินนะคะ แต่รอบเนี้ยซอขอสูตรจากแม่นะ แม่ก็บอกว่าทำไม่ยากนะคะ อืม เอา เอาเกาลัดไปคั่วนะคะ แล้วก็คั่วไฟอ่อนๆ แม่บอกแบบนี้ ซอก็ทำตามแม่บอกเลยค่ะ แต่ไฟอ่อนของแม่กับของซอมันไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนดูไฟซอ แดงมากเลยนะคะทุกคน แล้วก็ใช้กระทะเป็นกระทะที่แบบซื้อมาจากเมืองไทยอะค่ะ
มันถูก
มากเลยค่ะ ซื้อมาประมาณเกือบสองร้อยบาทค่ะทุกคน มันถูกถูก ก็เลยเอาติดกระเป๋ามาด้วย แต่พอเอามาใช้ที่ ที่เกาหลีนะคะ พอเวลาเราเปิดไฟอะค่ะ กระทะมันบางมาก บางแบบว่า คือเวลาเจอไฟร้อนๆนะคะ มัน มันเป็นกระทะจากสีแบบสีเงินน่ะ กลายเป็นสีแดงเลยทุกคน แบบน่ากลัวมาก แล้วคราวนี้ไฟซอก็แรงอีก คราวเนี้ยเกาลัดซอมันกำลังจะไหม้ค่ะ แม่ย่าก็บอกให้ซอเอาไฟออกอีกนะคะ คีบไฟออกอีก ไฟมันแห้งโพดทุกคน
โอ๊ยทุก
ซอบ่คิดว่ามันจะเฮ็ดยากบัดนี้ ซอคิดว่ามันจะทำง่ายๆนะคะ ไฟมันแรงเกินไปค่ะ บวกกับกระทะก็บางด้วย แถมยังคั่วครั้งแรกของซออีกนะคะ ไปกันใหญ่เลยค่ะคราวนี้ ถ้าทุกคนจะคั่วแนะนำให้ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ค่อยๆคั่วไป แล้วก็ใช้ฝาหม้อนะคะ ปิดอบไปนะคะ สลับกับเปิดฝาหม้อแล้วก็เข้าไปกลับไปพลิกนะคะ อยู่เรื่อยๆด้วยค่ะ แล้วเราก็จะได้ลูกเกาลัดนะคะ ออกมาแบบสีสวยๆแกะง่ายๆค่ะ
공주님, 예뻐요. 아, 됐어. 엄마 할게. 응. 손 괜찮아? 응? 손 괜찮아? 어, 어. 조심해.
เกาลัดถุงละ ห้าพัน วอนค่ะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยนะคะ ก็ราวๆหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะทุกคน อร่อยมาก ถูกมาก แล้วก็แบบหวานมันลูกใหญ่สุดๆเลยนะคะทุกคน หมดแล้วหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บเอาไปใส่ตู้เย็นกันนะคะ
네. 네.
เดี๋ยวเก็บใส่ตะกร้านะคะ อุชนัน
담아. 됐어.
จะใส่ไปใส่เลยค่ะ
엄청 싸게 파는 거야. 어, 싸게 팔어.
วัดเซาหลินมาแล้ว วัดเซาหลินมาแล้ว วัดเซาหลินมาแล้ว
왔어. 여기 왔어요, 왔어요, 왔어요.
ทุกคนวันนี้ที่ซอถ่ายคลิปนะคะ เป็นเทศกาลชูซอกนะคะ ไปรษณีย์ไม่ทำงานค่ะ ก็เลยต้องแพ็คใส่ถุงไว้แบบนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวรอให้ไปรษณีย์เปิดนะคะ เราถึงจะเอาไปขายกันค่ะ แพ็คใส่ของแพ็คใส่ถุงเนี่ย
맛있어?
อร่อยไหม
อร่อย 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 อร่อย
อืม อืม 엄마
엄청 맛있지?
응. 베트남 면 꿀룩꿀룩꿀룩 이렇게 맞 아요?
응, 응, 응.
음. 오.
맛있어?
음. อืม แล้วพอปูแล้วกินตาหักนะ กินเบิดทุกเม็ดบ่เหลือบ่ทิ้งเลยเออ
아.